ว่าถ้าเธอกับเขา
ทำไม
แยกกันหรืออะไรกันอย่างเงี้ยมันน่าจะดีกว่านี้ไง ก็จะบอกว่าที่ผ่านมาเธอดีกับเขาตลอดจริงๆ เอาว่าวันนี้ มันไม่ไหวแล้วเธอ วันหนึ่งวันใดมันต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นก็พอตั้งแต่วันนี้แหละ
แล้วเธอไม่คิดถึงเขาเลยเหรอฮะ
คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ดูได้นะ แต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน
นัดว่าวันนี้เนี่ย คงต้องถึงเวลา คงต้องบอกความจริงว่า วันนี้เราจะมาแกล้งพี่บอส <laughs> คือแบบนี้ครับทุกคนวันนี้นะครับนัดมีไอเดียเจ๋งๆเลยเพราะว่าวันนี้เนี่ยนัดอยากจะแกล้งพี่บอสมากๆเลยทุกคนด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนนะครับที่กำลังดูช่องเราอยู่เนี่ยก็บอกมาเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยมีดราม่าไม่ค่อยมีอะไรที่ทำให้มีการเสียน้ำตาหรือเป็นอะไรที่เป็น feel แบบว่าเศร้าๆหรืออะไรแบบนี้เลยมีแต่สนุกสนานนู่นนี่นั่นแกล้งกันแบบสนุกและแกล้งอะไรกันแบบเบาๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนัดเลยคิดว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่เหมาะสมมากๆเลยที่เราจะมาแกล้งพี่บอสแบบสุดจะ sad เลยครับสิ่งที่นัดคิดไว้นะครับตั้งแต่เช้าเลย เราจะมา บอก เลิกพี่บอสครับผม ด้วยความที่ นัดพูดกับตรงนี้กับทุกคนได้เลยนะครับนัดไม่เคยที่จะบอกเลิกหรือไม่เคยที่จะใช้ท่าทางหรืออะไรก็ตามที่เป็นเกี่ยวกับการขอห่างกันอะไรอย่างนี้เลยด้วยความที่ตัวนั้นเนี่ยเป็นคนที่ติดพี่บอสมากก็ยอมรับว่าติดมากอะไรเงี้ยนัทไม่เคยบอกเลิกนัทไม่เคยทำตัวแบบออกห่างนัทก็เลยคิดว่าการแกล้งครั้งนี้เนี่ยเหมาะสมมากๆเลยครับที่มันจะเนียนสุดๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวนัทนะครับจะโทรไปหาพี่บอสนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่บอสก็อยู่ข้างนอกนะครับน่าจะเสร็จงานแล้วหรือเปล่านัทก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าไลน์มาหาเพียบเลยทุกคนตั้งแต่เช้ามีส่งอาหารส่งอะไรไม่ตอบจ้าไม่มีอะไรที่ตอบกลับเลยนะครับนัดคิดแต่เช้าแล้วเพราะฉะนั้นจนถึงตอนนี้เนี่ย 2 ทุ่มกว่าแล้วพี่บอสก็น่าจะรู้สึกแปลกๆแล้วว่าเอ๊ะทำไมทั้งวันเนี่ยนัดไม่ตอบเลยมันเป็นอะไรที่แปลกมากปกติเนี่ยนัดกับพี่บอสคือต้องโทรคุยกันต้องตอบต้องไลน์หากันตลอดนะครับแต่วันนี้ไม่ตอบไม่อะไรเนี่ยคงรู้แล้วแหละว่ามีอะไรแปลกๆนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนัดนะครับจะเริ่มโทรหาพี่บอสเลยนะครับแต่นัดเนี่ยคิดว่านัดจะไม่พูดนะครับคำว่าเลิกหลายๆคนคอยบอกกันพูดคำว่าเลิกมันไม่ดีใช่ไหมครับนัดก็เลยเชื่อ <laughs> แต่จะทำเหมือนท่าทางคำพูดที่รู้สึกว่า มันคือการบอกเลิกนะครับผม โทรเลยครับ
ฮัลโหล ว่าไง
อืมอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เพิ่งออกมาเอง ทำไมไม่เห็นตอบเลย ฮะ ถามว่าจะกินอะไรไหมจะได้ซื้อไปฝาก
ก็เขาเพิ่งไม่ค่อยได้อ่านไลน์ไง
เอ้าทำไมไม่อ่านอ่ะไม่ว่างเหรอ
ทำงานตั้งเยอะแยะเลยไม่ค่อยได้ดูไลน์เลย
อืมแล้วจะกินอะไร
กิน ไม่เอาอ่ะเธอกลับเลยแล้วแต่เลย
อ้าว แล้วแต่แล้วเขาจะซื้อไปถูกไหมเนี่ย
อะไร
เอาอะไรบอกมาดี
ไม่เอาอ่ะเธอ
เอาเดี๋ยวแล้วหิวไหมจะได้ซื้อไปให้
ก็ไม่ค่อยหิวหรอก
เออฝนตกหนักมากเลยอ่ะเพิ่งออกมาที่มันตกไหมเนี่ย
ตกดีตกหนักเลย
มันเหรอ ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะถึงบ้าน
ชั่วโมง เธออยากกลับตอนไหนหรือไม่อยากกลับก็แล้วแต่ดิไม่ต้องบอกเขาก็ได้
ฮะ ว่าไงนะ ตัว
เขา
ว่าไง
เปล่าเขาก็แค่บอกเฉยๆว่า เธอจะกลับหรือไม่กลับหรืออะไรเธอก็แล้วแต่ดิ
เดี๋ยว ทำไมพูดอย่างเงี้ย เป็นไรเปล่า
ก็ เขา
ฮะเป็นไรเปล่า
เขารู้สึก
ไม่
บางอย่างอ่ะเธอ
ปกติเธอไม่พูดแบบนี้นะ
เออก็ ไม่ใช่คือเขารู้สึกบางอย่างมานานแล้ว
รู้สึกอะไรก็พูดกันมาดีเออเราเป็นแฟนกันเราพูดได้ทุกเรื่องเปล่าฮะ
ก็ยิ่งเป็นแฟนกันนี่แหละ บางอย่างเขาเลยพูดกับเธอไม่ได้เลย
ฮะมีแบบนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คืออะไรเดี๋ยวก่อน
ก็
อ่ะ
เธอไม่รู้เลยเหรอ
รู้ว่าอะไร
นี่ไงเพราะเธอไม่เคยคิดไม่เคยรู้ว่าเขาจะโกรธเธอหรือจะน้อยใจเธอไหมแบบนี้เลยเธอไม่เคยรู้เลยไง
คืออะไรเดี๋ยวก่อน เธอพูดเรื่องอะไรอยู่
เธอจำไม่ได้เลยเหรอว่า เธอด่าเขาเธอพยายามที่จะแบบว่าเขาแทบทุกเรื่องไม่ว่าจะ เขาจะทำ อะไรดีหรือไม่ดีเธอก็คอยว่าคอย ด่าทุกเรื่องเลย
เดี๋ยวเรื่องแค่นี้นะ
เธออาจจะมองเป็นเรื่องตลกนะแต่สำหรับเขาบางทีมันเจ็บเธอนึกออกปะ
ไม่เขาก็ถามเธอตลอดเออเขาด่าเธอเสร็จเขาก็ แป๊บนึงเขาก็คุยกับเธอดีตลอดอ่ะ
ไม่เธอ
ฮะ
บางท
เดี๋ยวีเธอเอาเก็บไปคิดด้วยเหรอทุกเรื่อง
เธอ บางทีเธอไม่คิดเกินไปไงบางทีเธอก็รู้สึกว่าด่าด่าไปเถอะด่าด่าไปก่อนแต่บางทีเธอไม่รู้เลยเหรอว่าเขาเจ็บแล้วเขารู้สึกว่ามันเจ็บแล้วมันจำจนมันรู้สึกว่ามันไม่อยากโดนแล้วอ่ะ
ฮะ อะไรอ่ะเดี๋ยวโทรมาแล้วพูดเรื่องอะไรเนี่ยฮะ ปกติเธอไม่ใช่แบบนี้เนาะ
เปล่าหรอกแค่รู้สึกมานานแล้วจนมันอดใจไม่ไหวอะ
อะ อดใจไม่ไหวอะไรอ่ะแล้วทำไมไม่เห็นพูดกับเขาตรงๆต่อหน้า
เขาแค่รู้สึก ว่า วันนี้
วันนี้มันทำไม
มันห่างเธอจนมันรู้สึกว่ายิ่งห่าง ก็ยิ่งดีอ่ะ
ฮะ
วันนี้เธอไปทำงานแต่เช้าจนถึงตอนนี้ เขารู้สึกว่า เขาโอเคดีอ่ะ
โอเคเรื่องอะไรอ่ะพูดเรื่องอะไรอยู่เนี่ย ฮะแกล้งกันหรือเปล่า
ไม่แกล้งไม่แกล้งเธอเรื่องแบบนี้ใครเขาแกล้งกันอ่ะ
เดี๋ยว ไม่เธอ รู้เธอแกล้งเขาอยู่
เธอ
นะแกล้งใช่ไหม
เธอเรื่องแบบนี้ใครเขาแกล้งกัน
เธอแกล้งอะไรเขาอยู่เนี่ยบอกมาดิ ไม่อยู่ๆคนเราโทรมาคงไม่มาบอกนี้กันหรอก อืม
ใช่คนเราโทรมาไม่มาบอกแบบนี้แต่ว่า
ไม่เมื่อเช้ายังดีอยู่เลยเป็นอะไร
เมื่อเช้าดีอยู่ยังไงวันนี้เขาไม่ได้คุยกับเธอเลยทั้งวัน
เออก็ใช่ไงทำไมไม่ตอบเลยอะฮะ
ก็การที่ไม่ตอบเธอมันทำให้เขา คิดได้ไงว่า มันไม่ควร อยู่ตรงนี้อีกแล้ว
คืออะไร
เขาว่าการ
คืออะไร
เธออยากให้เขาพูดตรงๆหรอ
อะไรพูดตรงๆอะไร
เขาว่าการที่ไม่มีเธออยู่อ่ะ มันดีอ่ะ
ฮะ พูดเรื่องอะไรเนี่ยฮะ
เธอไม่เข้าใจหรอ
ไม่พูดแบบนี้ออกมาได้ไง
ได้เธอไม่เข้าใจหรอว่า ถ้าเธอกับเขา
ทำไม
แยกกันหรืออะไรกันอย่างเงี้ยมันน่าจะดีกว่านี้ไง
แกล้งอะไรเขาอยู่อีกอ่ะ
ไม่มีคนแกล้งไม่มีใครแกล้งไม่มีอะไรที่เป็นแกล้งทั้งนั้นเธอ ทุกอย่างตอนนี้มันคือความรู้สึกทั้งนั้นเลย
เอ้ยเอาดีๆดิพูดเรื่องอะไรอยู่ ฮะ
เขาอยากบอกเธอนะ
บอกอะไรไม่บอกไม่มาบอก
ว่า เขาดีใจที่ผ่านมาแบบ ที่ผ่านมาเธอดีกับเขามาตลอด ใช่ไหม
อะไรของเธอเนี่ยฮะ
ไม่ก็จะบอกว่าที่ผ่านมาเธอดีกับเขาตลอดจริงๆ เอาวันนี้ วันนี้มันไม่ไหวแล้วเธอ
เป็นอะไรบอกมาดีดีเดี๋ยวกลับไปคุยที่บ้าน
ไม่ต้องแล้วเธอมันไม่ทันแล้ว
ไม่ทำเรื่องอะไรเขาทำอะไรผิด พูดไปแค่นั้นเขาผิดขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ตลอดที่เราคบกันมา7 ปี เธอไม่นึกถึงอดีตเหรอที่เราคบกันมามันมีค่าอะไรขนาดนั้นนะมันไม่มีความหมายเลยเหรอ ฮะมันไม่มีความหมายสำหรับตัวเลยเหรอ
มันโคตรจะมีเลยเธอแต่ว่า วันหนึ่งวันใดมันต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นก็พอตั้งแต่วันนี้แหละ
ไม่ เป็นบ้าอะไรอยู่
เออนะ
ไม่ แล้วเธอไม่คิดถึงเขาเลยเหรอฮะที่เขาไปทำงานเนี่ยวันเนี้ยฮะ ทำงานตั้งแต่เช้า เพื่อมา
เขารู้เธอเหนื่อยไงแล้วเขาก็รู้ว่าเธอ
เออเขาทำเพื่อเธอตลอดอ่ะ
ใช่เขารู้ เขาก็เลยไม่อยากอยู่เป็นภาระของเธออีกแล้วไง เขาอยากให้เธอไปที่ดีกว่านี้แหละ
พูดอะไรแบบนี้วะฮะ หยุดพูดแบบนี้เลย
เชื่อเขาเถอะนี่คือที่ดีที่สุดแล้ว <laughs> โอเคทุกคนคือเราต้องบอกทุกคนว่าด้วยความที่นั้นเนี่ย ไม่เคยที่จะ บอกเลิกหรือไม่เคยที่จะทำแบบนี้นะครับไม่เคยรู้สึก <laughs> ไม่รู้เรื่องเลยคือด้วยความที่รู้ว่าทุกวันที่พี่บอลรักนั้นมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยยิ่งมาพูดแบบนี้กับเขาแล้วก็ยิ่งเจ็บเอง ก็เลยไม่ไหวจริงๆ แม่
อะไร
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ดูทีวีน่ะ
แม่เดี๋ยว
มีอะไร
ถ้ามันมาเนี่ย แม่ช่วยบอกมันหน่อยนะว่านัดไม่อยู่แล้ว
มึงจะไปอยู่ไหน
<laughs> ไม่ใช่นัดจะไปข้างนอกแล้วก็นัดแกล้งมันเอาไว้ว่าเออนัดจะไม่อยู่ที่นี่แล้วอะไรอย่างนี้โอเคไหมนะแม่นะช่วยบอกไว้นะ
เออเดี๋ยวจะบอกมันเอง
โอเค แม่ต้องบอกให้เนียนนะว่าแบบเออนัดมันไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันออกไปแล้วอย่างงี้นะทุกคนเดี๋ยวนัดจะแอบกล้องไว้ในตู้เสื้อผ้านี้นะครับ ทุกคนตอนแรกนะครับนัทคิดว่าจะไปแอบนอกบ้านแต่ว่าลืมไปว่าฝนมันตกแบบหนักมากตอนนี้ก็เลยหาที่แอบใหม่ก่อนก็เลยคิดว่าน่าจะแอบ ในห้องนี้เลยแล้วกันเนาะ แต่จะหาแอบยังไงให้เนียนเพราะว่าห้องนี้ก็ไม่ได้ใหญ่เลย <laughs> นั่นว่าตู้เสื้อผ้าเหรอ ตู้เสื้อผ้าก็ยิ่งไม่ได้เลยทุกคนแน่นไปหมดมากๆเลยตอนนี้งั้น เนี่ย
A few moments later.
ตอนนี้พี่บอสมาแล้วนี่ อุ้ยเห็นไหมครับ กำลังถอยรถจอดแล้ว ปิดไฟแล้วก็เริ่มกันเลยครับ
เดี๋ยวหล่นลูกเดี๋ยวหล่นนี่ไหม มันออกไปตั้งแต่เย็นแล้วไปข้างนอกแล้วมันเก็บเสื้อผ้าไปหมดแล้ว
เอา